ตรง แยกนี้เราก็เลี้ยวขวา
มี
แต่ยังไม่เห็น
มีทุกแคมป์ยกเว้นแคมป์ที่เราจะไป
ใช่ ยังไม่เห็นป้ายชื่อแคมป์เรา วันนี้เราก็ออกมาจากบ้านแต่เช้านะ ประมาณ9โมงเช้าไหม <laughs> ก็เช้าอยู่นะคะ ก็ขับมาเรื่อยๆ ผ่านเส้นมอเตอร์เวย์ M81 ค่ะ ขับถนนดีมากเลยนะคะ
สุดยอด
ขับตรงมาแบบ ยาวๆ แล้วก็ถนนดีเนอะมันเป็นมอเตอร์เวย์ที่สร้างใหม่นะคะ ก็สามารถมากันได้นะ ใครที่จะมาเที่ยวนะคะ ทางฝั่งราชบุรีหรือกาญจนบุรีนะ ฝั่งเส้นเนี้ยนะคะ แล้วก็ลงนครปฐมอะไรแบบเนี้ยคือ ที่จะผ่านมอเตอร์เวย์ M81 ได้นะคะ ลองมาใช้ เส้นทางนี้ดูนะคะ ตอนนี้ก็ถึงราชบุรีแล้วใกล้จะถึงแคมป์นะคะ ชนาภาแคมป์ที่เราตั้งใจจะมา นอนกันนะคะ นี่ อีกประมาณ 26 กิโลนะคะ ทาง map เขาบอกว่าอีก 33 นาที เพราะว่าทางก็ค่อนข้างคดเคี้ยวอยู่ เนี่ยมองเห็น map เนาะ เห็นหรือเปล่า วันนี้เอา น้องจิกโกกับจิกกี <laughs> มานั่งหน้ารถด้วย ส่วนชาแนลล่ะ ก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะคะ <laughs> ไอโชว์อีก เอาหาวโชว์ด้วย <laughs> อยู่เหมือนเดิม นั่งกับแม่ นั่นไงป้ายเห็นชอช้างไหมคะ
อ๋อเหรอ
นั่นแหละ <laughs> เหมือนในคลิปเลยก็คือ ตัวนี้ค่ะเราถึงทางเข้าช.ชนาภา River นะคะช.ชนาภา River แล้วนะ ก็จะเป็นป้ายเล็กๆสีน้ำตาลนะคะ ป้ายตัวนี้ ตรงนี้มี In the Green Camp ซึ่งเป็นบ้านพักกางเต็นท์
มีมือแปะไว้ด้วยตรงริเวอร์
เล่นน้ำด้วย <laughs> นะคะ ตรงนี้เองเล็กๆนะคะ ตลอดทางเราก็มองมาตลอดทางเลยนะ ก็ไม่เห็นป้ายช.ชนาภานะคะ ก็ไม่เป็นไรเนาะ มา Google Map นะคะ ก็พาเรามาไม่หลง เกือบหลงแต่ไม่หลงนะคะ จะ
ตราบใดที่ยังมีเน็ต
<laughs> ใช่ ถ้าเน็ต
ถ้าเน็ตหลุดเมื่อไหร่ก็ตัวใครตัวมันนะคะ ใช่
ตัวนี้ก็
สวยอยู่นะ
ระวังหน่อย
มีต้นไม้ด้วยมีดอกไม้สีเหลือง ดอกไม้สีเหลืองสวยอยู่นะ
อยู่ตรงเขาเลยนะ อย่างที่ว่าอยู่ไหม สวัสดีค่ะ มีทักมาค่ะ บอกว่าไม่ต้องจองใช่ มีทักมา อยู่ตรงไหนได้คะ นอนในรถอะค่ะ ตรงไปได้เลยค่ะ ฝั่งโน้น โอเค
แนวชอบอ่ะ
<laughs> ชาแนล
เดี๋ยวเขาก็ไล่กลับเรา
ชาแนลเห่าเห่าพี่เขาเหรอลูก โอเคค่ะพ่อถึงแล้ว
ครับ เดี๋ยวจัดการสถาปนาที่ตั้งก่อน
โอเคโหที่นี่คนเยอะอยู่นะคะ
ใช่นึกว่ามีคนนะ เข้ามาก็ลึก
เพราะว่า ใช่แต่ว่าคนเพียบเลยแล้วเมื่อกี้น้องถามน้องเขาน้องเขาบอกว่านี่ยังมาไม่ครบด้วยนะคะที่จองไว้
อ้าวแล้วพี่บอกต้องจองไหมเขาบอกไม่ต้อง walk in
<laughs> ก็คือ ไม่ต้องก็ได้
นะ
คนเยอะนะคะมองไปคร่าวๆนี่น่าจะมี20เต็นท์ได้นะคะ <laughs> เพราะว่ามีฝั่งนู้นถามว่าฝั่งนู้นใช่ไหมนะคะก็ใช่ด้วยสามารถที่จะเดินข้ามสะพานตรงนี้นะคะแล้วก็
อืม
ข้ามไปแล้วก็ไปกางเต็นท์ได้นะ เท่ากับ ข้ามริมน้ำไปเลยนะคะค่าพักที่นี่นะคะเขาคิดเป็นคนเนาะไม่เกี่ยวกับว่านอนในรถหรือเป็นเต็นท์นะคะก็คิดคนละ150 2คนก็300ค่ะปลั๊กไฟอยู่ตรงนี้อยู่ตรงเสานี้นะคะ
โอเคงั้นสบาย
มีป้ายอยู่นะก็คือมีน้ำแข็งเครื่องดื่มนะคะแล้วก็มีหมูกระทะชุดเล็ก399ชุดใหญ่500บาทมีเบอร์โทรโอเคเลย <laughs> มีหมูกระทะด้วยนะคะ399
ก็ได้หมดครับแล้วแต่
ได้หมด เรามีอาหารมาเผื่อนิดหน่อยแต่ว่าจะเป็นหมูกระทะด้วยก็ได้ ตั้ง ออนนิ่งหน่อย กางออนนิ่งหน่อย น้องเขาบอกว่าช่วงนี้ร้อนหน่อยนะ
ร้อนหน่อยเดียวเหรอ ที่เหลือเย็น ร้อนหน่อยหนึ่งที่เหลือเย็น
<laughs> ก็ดีนะสิ
หรือว่าร้อนหน่อยเดียวที่เหลือฝน
<laughs> อันนี้น่ากลัว แอบดูน้ำหน่อย ว้าว น้ำจากตรงนี้ดูไหลไหลน่าเล่น เดี๋ยวไว้พาไปดูห้องน้ำนะคะเมื่อกี้น้องเขาบอกแล้วว่ามีห้องน้ำอยู่2จุดนะคะ เฮ้ยตรงนี้โอเคนะมีชิงช้าด้วย เนี่ยแล้วก็เดินข้ามสะพานไปนะคะแล้วก็ไปกางฝั่งตรงข้ามได้หมดเลย ก็จะคือร่มเลยแหละ <laughs> ร่มรื่นเลยนะคะเฮ้ยแล้วก็เย็นเนี่ยพอเดินมาใกล้ๆตรงบริเวณน้ำตรงนี้ เย็นมาก ดีอ่ะ เด็กๆอ่ะชาแนลเสื้อหลุดโอ๊ย ดูเสื้อหลุด ลูกแม่ พ่อชาแนล แม่ ลูกแม่เสื้อหลุด
นอนมาตลอดทางเลยเชื่อดู หลุดได้ยังไงฮะ หลับมาตลอดทางเลย
พ่อรีวายด้วยครับ รีวายด้วยครับเนี่ยรีวายเสื้อหลุดข้างหนึ่งครับ ต้องถ่ายเยอะๆหน่อยให้เห็นความน่ารัก ให้เห็นความน่ารักของรีวายกับชาแนล กับทุกคนเลย โอเค
เราจะไปต่อสายก่อนครับ
ปูผ้าให้เด็กๆปูเบาะเบอะให้เรียบร้อยจริงๆจะให้พวกหนูดูวิวด้านหน้านะลูก
ใช่ ใช่แล้ว
<laughs> อ่ะมาเดี๋ยวเรามาต่อสายไฟกันนะคะ
เราต่อสายไฟกัน เราก็จะลากไฟมาโอเค
ค่ะ
ปึ๊บ
โอเค
เลยครับ
อันนี้พี่หน่องก็เตรียมสายไฟนะ ขนาดกี่เมตรนะคะอันนี้30ไหม
อันนี้20
อันนี้20เมตรโอเคก็คือเตรียม สายไฟขนาด20เมตรมา แล้วเรามีแบบ30ไหมคะ
มี
อ๋อ เรามีแบบ30เมตรด้วย ก็คือตอนนั้นเราไปไหนเนาะแล้วมันไม่พอก็เลย <laughs> ไม่ใช่
ไม่ใช่
มันไม่พอนะคะก็เลยต้องซื้อเตรียมเผื่อๆไว้เส้นนี้20เมตรค่ะ
ใช่เส้นนี้20แล้วก็เรามีเส้นยาวกว่านี้อีก
เคยระยะประมาณนี้นะคะก็ประมาณ15เมตรก็น่าจะพอนะคะ
ห้องน้ำอยู่ไหนครับ
ห้องน้ำนะคะอยู่ตรงนี้
ในนั้นในแม่น้ำ
<laughs> ไม่ใช่ อยู่
ในลำธาร
ตรงนี้นะคะเห็นไหมเดี๋ยวพาไปนะคะ
งั้นเราก็ไม่ต้องกางเต็นท์ห้องน้ำดิ
ไม่ต้องค่ะห้องน้ำอยู่ตรงนี้ตรงนี้น้องบอกว่า
ครับ
เป็นห้องน้ำรวมนะคะเข้าได้เลยนะแต่ว่าห้องน้ำอีกจุดหนึ่งก็คือตรงบริเวณด้านหน้าที่เราเข้ามาตอนแรกนะคะตรงนั้นเนี่ยมีห้องน้ำอีกด้วยนะ อย่างละ3ห้องถ้าจำไม่ผิดเดี๋ยวพาไปดูก็ แยกชายหญิงนะคะตรงนั้นบริเวณที่เห็นนะตรงลานเนี่ยก็คือที่เราฉายไปเลย นะลานเนี่ยก็ถือว่าอยู่ ติดตรงน้ำเมื่อสักครู่เนี่ยก็ พอสมควรนะแล้วก็สามารถที่จะ จอดนะคะ ตั้งแต่ มุมตรงนี้นะคะ ยาวนะคะไล่ไปเรื่อยๆนะคะ นะจนถึงสุดนู้นเลยนะสุดทางนู้นเลยนะคะก็คือติดริมน้ำนะเดี๋ยวพาไปดูริมน้ำตรงนี้นะเห็นมีเหมือนเป็น ปูนนะคะขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งตรงนั้นตรงที่มีต้นไม้ใหญ่ๆตรงนั้น เดี๋ยวพามาดูห้องน้ำก่อน ตรงนี้ก็จอดลานจอดรถได้นะ เป็นที่จอดรถไงค่ะ ก็จอดใต้ตรงนี้ได้หมด แล้วก็ตรงนี้ก็กางเต็นท์ได้หมดเลยนะคะ ตรงนี้เป็นห้องน้ำรวม เดี๋ยวดูสิ ข้างหน้าก็จะมี อ่างล้างหน้าล้างมือนะคะ หนึ่งจุดนะคะ ก็ห้องน้ำ มีสองฝักบัวแหละนะ คุณแม่คุณลูกนะคะ มาอาบด้วยกันได้นะ เช่นเดียวกันนะคะ ฝั่งนี้เป็นห้องอาบน้ำนะ มีสองฝักบัว กว้างอยู่ มีที่ห้อยของนิดหน่อย ถัดมาก็เป็นที่ล้างจานนะคะ มีอุปกรณ์สำหรับล้างจานให้ด้วยนะ นี่ นะคะ เดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำกันอ๋อโอเค ไม่มีคนเข้านะคะ ก็อันนี้เป็นห้องน้ำมี3ห้องนะคะ ห้องน้ำรวม ด้านหน้าก็จะเป็นอ่างล้างหน้าล้างมือนะคะ ห้องน้ำเนี่ยมี3ห้องนะคะ มี อ่างล้างหน้า2ที่ ตรงนี้น่าจะเหมือนกันนะ เป็นห้องชักโครกนะคะ มีสายชำระ มีทิชชู่ให้ นะคะ สะอาดสะอ้านอยู่ โอเคสำหรับห้องน้ำจุดนี้เลย เห็น อ่ะ เดี๋ยวพาไปดูตรงฝั่งนู้นหน่อย นี่เราจอดรถตรงนี้เลยนะคะ ถ้ากลับเป็นทางรถตรงนี้เลย แต่น้องบอกจอดได้นะคะ เพราะว่าไม่เกะกะขวางทางเนาะ ลานก็ประมาณนี้นะคะ ไม่ได้แบบใหญ่กว้างมากนักนะคะ แต่ว่าก็สามารถที่จะ จอดตรงริมอย่างที่บอกนะ ได้ค่อนข้างยาวอยู่ เยอะอยู่ อ๋อ ตรงนี้แค่เป็นแท่นเฉยๆ เนี่ย เป็นเหมือนแท่นปูนขึ้นมาแบบนี้นะคะ คือจะขึ้นไปกลางบนนี้ก็คงได้นะ แล้วก็ฝั่งโน้นก็ยาวๆเลยนะคะ ทางลงไปข้างล่างอีกนะ น้ำไหล น้ำไหลอยู่นะ ก็ ไม่ไหลแรง ไหลแบบเอื่อยๆ พอพัดตัวเย็นๆ <laughs> น้ำใสอยู่ค่ะ เดี๋ยวเรา ไปที่ตั้งแคมป์เราดีกว่า โอเค ว้าย พ่อ
ครับ
แม่ไปดูห้องน้ำมา
เยี่ยมไหม
โอเคค่ะ เดี๋ยวไปเข้า <laughs> มารีวิวให้เสร็จก่อน โอ้ มีเจ้าถิ่นหลายตัวนะ นี่มีเจ้าถิ่นอยู่ตรงโน้น2ตัวด้วย
โอ้ใช่ เป็นแนวเห่าน่าดูเลย
อ๋อเหรอ ลูก หนูเป็นนักท่องเที่ยวนะลูก ไปเห่าเจ้าถิ่นได้ไง <laughs> แนว ไหนไปดูไอติม
ไปดูไอติมกัน
พ่อได้แล้วเหรอคะ
ได้แล้วสั่งเขาแล้ว
พี่พ่อใส่ขนมปังเหรอ <laughs> มากินไอศครีมไผ่ทองหน่อยร้อนๆ อันเท่าไหร่ล่ะคะ
มันปัง25 บาท
ขนมปัง25 บาทแล้วถ้วยอ่ะ
ถ้วย25
ถ้วยก็25เอาถ้วยอันนึง ยืนฝั่งนี้ร้อน นี่ ชแวว <laughs> ก็ร้อนอยู่นะตอนนี้มันประมาณ บ่ายสองตอนนี้บ่ายสองไหมคะพ่อ อ่ะ
ฮะ
พ่อได้แล้วค่ะขนมปัง
เป็น banana split นะ
ฮะ <laughs> แล้วก็ถ้วยค่ะ
หืมเย็น
<laughs> โอเค เดี๋ยวเราจะทำการอุ่นขนมจีนนะคะ เราซื้อมาจากร้านพนิดา เดี๋ยวนะคุณติ๊กอ่ะ มันปลาช่อนทั้งนั้นเลย
อ๋อใช่ใช่ เนี่ยปลาช่อนงั้นเลย
อ๋อ เอาปลาช่อนออกสิ
ใช่ใช่
พ่ออย่ามาขโมยปลาช่อนเขานะพ่อจะกินน้ำพริกนะ
ใช่เราจะขโมยปลาช่อน อ่าถูกต้อง
นี่ปลาช่อนของเขา
พอให้แค่นี้
อ้าวชาแนลตามแม่มาตลอดเลยนะลูก <laughs> พ่อจูน พ่อจูนด้วยเหรอ ใช่อี พี่วาย นั่งสบายเลยนะวายเนี่ย
เพราะว่าอากาศมันร้อน
อ้าว ดู ส่วน บีโอก็โหสบายเลยนะ
ดูฟอร์จูนหิวข้าวหน่อย ดูฟอร์จูนหิวข้าว นะดู มีหิวข้าวอยู่คนเดียว ดูจะกินข้าว ดูอาการ มีคนเดียวครับที่หิวข้าว
คนอื่นหิวข้าวแต่ไม่แสดง
ฟอร์จูน หิวข้าวลูก ฟอร์จูน หิวข้าวครับ ดู มาดู เด็กกินข้าวกัน อ๋อแม่ยังคลุกข้าวไม่เสร็จ ดูแม่ยังคลุกข้าวไม่เสร็จ คลุกนานมาก เอาชนะเป็นไงบ้าง ชนะเป็นไงบ้าง โอ้ยกับข้าววันนี้เรากิน ข้าวที่แคมป์นะ เปลี่ยนบรรยากาศการกินข้าวชนะบอกอร่อยมากครับ กินข้าวนอกบ้านแต่ว่าฟอร์จูนดิสดิสดิ้ง แต่ว่าฟอร์จูนสดิสดิ้งครับ
เอา แล้วก็บีโอก็กิน ช้า
โยกินช้า อันนี้ให้ใคร
เอาไป บีโอค่ะไปไว้ในรถนะ
บิโอมากินตรงไหน กินในรถเข็น
เนี่ยสองคนนี้เขากินเร็ว แม่หลบค่ะ พอจูน ดีวัน
ค่อยๆกินฟอร์จูนค่อยๆกินฟอร์จูนค่อยๆไม่ต้องรีบฟอร์จูน ไม่ไหวไม่ต้องรีบไม่ไหวกินข้าวนอกบ้านวันนี้ไม่ต้องรีบ ฟอร์จูนไม่ต้องรีบฟอร์จูนมองกล้องหน่อยฟอร์จูน ฟอร์จูนพักก่อนเดี๋ยวติดคอฟอร์จูนเฮ้ย โอ้ตายแล้วเปรียบดัง ต้นไม้ งอกงาม ต้องเลี้ยงต้องดู
ฟังพ่อร้องเพลง
ให้นาน แม้ ติดใจ มีเสีย ก็ต้อง งอกเสริมเติบโต รักกันดังต้นไม้ มันเพียรดูแลต้นไม้ของเรา ไม่เปรียบเอารักเป็นแก้วบางใส แต่ก็ต้องทนด้วยครั้งไป ดวงออกกิ่งใบเติบโตสวยงาม
นี้ บรรยากาศกลางคืนนะคะ ที่เห็นอยู่ด้านหน้าตรงนั้นเนี่ยก็คือ ห้องน้ำนะคะ แล้วก็มีไฟ นะคะเนี่ยไฟของลานอยู่ทั่วอยู่นะก็ไม่มืดนะคะสำหรับใครที่ไม่ได้แบบมีไฟมาไม่มีตะเกียงมาอะไรเงี้ยก็ไม่ต้องห่วงนะคะ ของเรา จอดอยู่ตรงนี้ค่ะเราก็ประดับไฟนิดหน่อยนะคะแค่พอเห็น หน่องก็หลังจากนั่งเล่นกีตาร์
แม่
ฮะ
มาดูบ้านเด็ก <laughs> ให้นอน
<laughs> ทำไม
ในบ้าน
ทำไมไปทับอย่างนั้นล่ะ
ขยุ่มบ้านก็พังเลย
ดูทำบ้านพังหมดเลยเนี่ยโอ้ยเริ่มหนาวยังลูก
น้ำนะเอาใหม่
ข้างหน้านะคะก็ยังเป็นน้ำนะน้ำตกเล็กๆแต่จะได้ยินเสียงน้ำตก
ไม่เห็น
ไหลมาตลอดทั้งคืนเลยนะแล้วก็มีเสียงแมลงเนาะน่าจะเป็นจิ้งหรีดด้วยอะไรด้วยแบบดังทั้งคืนเหมือนกันน่าจะดังทั้งคืนเพราะตอนนี้คือดังตลอดแต่ก็เป็นเสียงของธรรมชาตินะคะ เนี่ยนี่คือเสียงน้ำตก ส่วนใหญ่เราชอบไปทะเลนะคะอันนี้ก็มาฟังเสียงน้ำตกบ้างก็ฟินดีนะโอ้เป็นอีก ฟีลลิ่งหนึ่งที่ดีเลยนะคะ วันนี้ถือว่าคนเยอะนะคะโห เยอะเยอะอะจะแบบจะนับเป็นคร่าวๆกี่ว่ากี่คนนี่ไม่ได้เลยเพราะว่าเยอะมากนะ <laughs> ที่นี่นะคะจะจองมาก่อนก็ได้นะคะหรือจะมา walk in ก็ได้ที่นี่ก็รับ walk in เหมือนกันนะตอนของเราเนี่ยเราก็ทักไปที่เพจช.ชนาภานะคะแต่ว่าเขาก็บอกว่าไม่ต้องจองก็ได้นะคะ walk in มาเลยเนาะ วันนี้เหมือนจะเจอฝนนะ <laughs> แต่ว่าก็ไม่ใช่ฝนตกแบบแรงๆนะคะแค่ปรอยๆแล้วก็ไปปรอยๆแล้วก็ไปเหมือนแค่แบบพรมน้ำมนต์เองอะโชคดีจังเลยนะคะก็เลย ไม่เปียกเฉอะแฉะมากนักนะเราก็จะนั่งแบบนี้ไปเรื่อยๆนะแล้วก็เดี๋ยวง่วงก็คงจะไปอาบน้ำแล้วก็พักผ่อนนะคะ เอาเก็บบรรยากาศยามค่ำคืนนะคะมาฝากกัน
สวัสดีตอนเช้านะครับ วันนี้เป็นเช้า วันอาทิตย์ที่ 22 มิถุนายน 2568 บรรยากาศตอนเช้าสดชื่นมากเลยครับ เสียงน้ำ เมื่อคืนนอนฟังเสียงน้ำทั้งคืนช.ชนาภา นี่ครับป้ายเขาอยู่นี่ครับ นี่คือหมายเลขโทรศัพท์ติดต่อครับ ไม่รู้อัปเดตว่าครับเดี๋ยวผมขึ้นให้บนจอแล้วกันนะครับ นี่ครับเราก็เดินข้ามสะพานมา ฝั่งนี้ก็มีชิงช้า น้ำนิ่งๆ สดชื่นมากๆครับ หลายๆเต็นท์ก็ เริ่มตื่นกันแล้ว ตอนนี้เวลา 7 โมงเช้าครับ สัมผัสบรรยากาศธรรมชาติ รถจอดเต็มเลยครับ เอ้านี่ มันถนนนี่นะ เมื่อคืนไม่มีหลุมนี่ สวัสดีครับ ว่าไง ขุดหลุมนอนเลยเหรอ คุณขุดหลุมลึกขนาดนี้เลยเหรอ <laughs> ดูดิ <laughs> ขุดหลุมลึกนี้เลยเหรอ อันนี้มันถนนนะ <laughs> โอ้ยดูดิ มิดทั้งตัวเลย ไม่รบกวนละนอนเถอะนอนเถอะ นี่มันเป็นถนนนะครับถนนทางเข้าซึ่ง เมื่อคืนนี้ไม่มีหลุมแต่ว่า เช้านี้น้องเขา คงขุดนอนแต่เมื่อคืนแหละเมื่อวานไม่มีหลุม ลงไปทั้งตัวเลย นอนสบายเลยครับ เราก็จอดกันตรงนี้นะฮะ อันนี้เป็นข้างๆครับ โอ้ยข้าวเหนียวน่าทานจริง
จ๊ะเอ๊ะ <laughs> อันนี้ก็เป็นเวลาประมาณ 10 โมงนะคะ เด็กๆก็เรียบร้อย พร้อมกลับบ้านแล้ว <laughs> ใช่ไหมคะลูก เหลือแต่กรงของน้องเนี่ยแหละ ที่จะต้องเก็บเป็นอันสุดท้าย <laughs> น้อง ได้ยินแล้ว <laughs> อันนี้พี่หน่องก็เก็บของเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมกลับบ้านออกเดินทางกันต่อนะคะ ก็เมื่อเช้าทาน ทำข้าวต้มเล็กๆน้อยๆอิ่มกันเรียบร้อยละ
ดูพอเจอสนใจ
น้อง
ไม่สนใจน้องเหรอ น้องป่ะเหลือน้องป่ะ
ที่นี่บรรยากาศโอเคเลยนะคะ เป็นธรรมชาติเงียบสงบ เด็กๆมากันสนุกสนานมากเลยเนี่ยนะคะ มีชิงช้าอยู่ในน้ำแล้วก็มีหลายจุดนะคะเห็นไหม มีหลายจุดอยู่นะคะ แล้วก็ น้ำไหลทั้งคืนนะแสดงว่า มีน้ำแบบเข้ามาตลอดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เตรียมตัวกลับกันละ ห้องน้ำเนี่ยเมื่อเช้านะคะ ขึ้นไปใช้ด้านบนที่บอกว่าแยกหญิงชายนะ ห้องน้ำเขาเน้นกว้างนะคะ คือไม่แคบบางที่เราไปเราจะรู้สึกว่ามันแคบๆหน่อยใช่ไหมแต่ที่นี่ไม่แคบนะคะ กว้าง ห้องน้ำข้างล่างก็กว้าง
ว่างมีฝักบัวสองอัน
มีของเราสอง
เน้นสำหรับอาบคู่
<laughs> อาบเดี่ยวก็ได้
เขานิยมให้
อาจจะอาบคู่
สนับสนุนให้การอาบน้ำร่วมกัน
<laughs> ไม่ก็เผื่อแม่หรือว่าเด็กๆ หรือว่าอะไรอย่างงี้ไงอาบน้ำด้วยกันอะไรอย่างงี้ แล้วก็จะได้เร็วด้วยการอาบน้ำคู่
อาบน้ำร่วมกันสนุกแค่ไหน
<laughs>
มาลองที่นี่นะครับ
ก็เดี๋ยวเราก็คงจะลากันไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าเนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเรา Chi Channel ด้วยนะคะ แล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่จะนำเสนอกันในครั้งต่อๆไป สำหรับวันนี้ พวกเราสองคนนะคะ แล้วก็เด็กๆ ลากันไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย มีใครออกกล้อง ฟอร์จูนเหรอ มีใครอีก <laughs> ไปอยู่ตรงนั้นกันหมดแล้ว บ๊ายบาย